นี้มาขึ้นหัวข้อใหม่กันนะครับ ก็คือสืบเนื่องมาจาก ชั่วโมงที่ที่แล้วนะครับ ก็คือในเรื่องของแนวความคิด แต่วันนี้ครูจะมานำเสนอหรือว่ามาบอกความหมายเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับความหมาย อาหารกับธุรกิจนะครับลูก ความหมายของอาหารกับธุรกิจก็คือมีมากมาย มีหลายหัวข้อ มีหลาย หนังสือ มีหลาย สิ่งพิมพ์ หรือมีหลายคนที่ให้ความหมายกันเอาไว้นะครับ แต่วันนี้ครูจะยกตัวอย่าง มาหนึ่งความหมายนะครับ ก็คืออาหาร อาหารทุกคนก็ทราบกันอยู่แล้วว่า เมื่อเรากินเข้าไปในร่างกายแล้วมันจะก่อให้เกิดประโยชน์นะ มันจะก่อให้ประโยชน์ไม่เกิดไม่เกิดโทษ อย่างเช่นพวกเนื้อสัตว์ พวกข้าว พวกแป้ง พวกผัก และก็ผลไม้นมนะครับ ยกเว้นยารักษาโรคนะครับ และก็ต่อไปก็จะเป็นใน ในเรื่องของธุรกิจ ความหมายของธุรกิจก็คือกิจกรรมที่ทำให้เรามีการผลิตสินค้า มีบริการ หรือมีการซื้อขาย มีการแลกเปลี่ยน มีการจำหน่ายสินค้า หรือว่ากระจายสินค้าให้เกิดประโยชน์และก็กำไรนะครับ พอพอเราทำธุรกิจสำเร็จนะ แล้วก็มีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เขาเรียกว่ามีความมั่นคงแล้ว เราก็สามารถที่จะกระจายธุรกิจไปได้ อาจจะเป็นสาขาที่หนึ่ง สาขาที่สอง สาขาที่สาม ก็แล้วแต่เรานะครับ เมื่อเราประสบความสำเร็จแล้ว เราก็สามารถที่จะขยับขยายได้นะครับ อ่า นี่ก็คือความหมายคร่าวๆของธุรกิจนะครับ เอาต่อไปเรามาดูหลักการและเหตุผลนะครับ ว่าทำไมเราต้องคิด ในหัวข้ออาหารกับธุรกิจ หลักการแรกก็คือหนึ่งประชากรลูกจะมีความสะดวกสบายในการ จัดซื้อจัดจำหน่ายสินค้าที่เราได้คิดค้นขึ้น ต่อไปประชากรก็จะสามารถที่จะ ประหยัดเวลา เอาเวลาไปทำงาน เอาเวลาไปทำอย่างอื่น เราสามารถที่จะให้บริการเขาอย่างรวดเร็วได้ ทำให้เขาได้ประหยัดเวลาในการจัดทำอาหารในการ ประกอบอาหาร ต่อไปประชากรก็สามารถที่จะ ประหยัดค่าใช้จ่ายได้ ถ้าอย่างเช่นสมมุติว่าเขาต้องการ จะซื้อแกงเขียวหวานแทนที่เขาจะไปซื้อวัตถุดิบมาทำมากมาย บางครั้งอาจจะเหลือแต่ของเรา เราให้บริการก็คือ ซื้อของเราไปแล้วก็คือไม่ต้องไป วัตถุดิบอื่นมาประกอบอาหารอีกก็คือเราจะได้ซื้ออย่างเดียวหรือเราสามารถที่จะซื้ออาหารชนิดอื่นได้อีกอ่าต่อไป อ่า มันจะทำให้ ทุกคนหรือว่าประชากรเนี่ยโลกประหยัดในเรื่องของอ่าแรงงานแทนที่เราจะเอาแรงงานไปทำอาหารเอาแรงงานไปทำอย่างอื่น เราก็ สามารถที่จะประหยัดให้ได้ เราเอาเวลาตรงนั้นไปพักผ่อนดีกว่าเราก็สามารถตอบโจทย์ให้กับเขาได้นะครับอันนี้ก็คือหลักการและเหตุผลคร่าวๆสำหรับ นักเรียนที่จะคิดทำอาหาร ให้เป็นธุรกิจนะครับก็คือเรามีแค่หลักการแค่สี่ข้อนะครับให้นักเรียนลองคิดลอง อ คิดสร้างสรรค์ขึ้นมาดูว่าเราจะมีอาหารตัวไหนไหมที่จะ จัดจำหน่ายให้กับ ผู้คนหรือให้กับคนอื่นด้วยความที่ว่า ไม่ต้องเสียเวลาไปทำอาหาร เกิดขึ้นนะครับอันนี้ก็สามารถตอบโจทย์ให้ได้กับคนที่ เร่งรีบไปทำงานสะดวกสบาย นะครับ เกิดขึ้น เอาต่อไปเรามาดู เป้าหมายก็คือในเรื่องของกลุ่มเป้าหมายที่เรา ต้องการที่จะ ทำอาหารให้เกิดธุรกิจเกิดขึ้นนะครับเป้าหมายแรกก็คือ เราสามารถ คิดอาหารที่สร้างสรรค์เกิดขึ้นได้ก็คือตัวตัวผู้ จัดทำ อาหารหรือตัวผู้จัดทำ เมนูที่ให้มันเกิดความคิดสร้างสรรค์เกิดขึ้น และ ผู้เรียนสามารถออกแบบ ผลิตภัณฑ์ในรูปแบบต่างๆได้ก็คือคนที่คิดทำอาหารหรือคิดทำขนมคิดทำสินค้าอะไรก็แล้วแต่สามารถที่จะออกแบบผลิตภัณฑ์ในรูปแบบต่างๆได้ ต่อไป สามารถที่จะจัดจำหน่ายอาหารและผลิตภัณฑ์ได้ก็คือ ในตอนเนี้ยในธุรกิจของออนไลน์ เราก็สามารถที่จะขายบน Facebook ขายบน ไลน์ หรือขายใน TikTok ขายในแอปพลิเคชันต่างๆได้ เราก็สามารถที่จะจัดจำหน่ายได้ และก็มีขนส่งมีอะไรมากมายที่สะดวกสบายนะตอนเนี้ย ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความคิดสร้างสรรค์ ในเรื่องของผลิตภัณฑ์ต่างๆ หรือการจัดวางจำหน่าย คุณครูก็ขอฝากไปให้นักเรียนช่วยคิดนะครับ ช่วยคิดและก็ลองคิดดูซิว่าเราสามารถทำอาหารอะไรได้บ้าง ที่จะจัดจำหน่ายได้ นะครับ ต่อไป ต่อไปก็จะเป็นใบงานที่สอง คุณครูก็จะให้นักเรียนศึกษาค้นคว้าอาหารที่ชอบโดยคำนึงถึงหลักการและเหตุผล ด้วยเป้าหมาย ที่เราได้วางเอาไว้มาหนึ่งอย่าง ก็คือเอาความรู้ ก่อน อ่าสไลด์นี้ที่ครูได้สอนไปแล้ว เมื่อนักเรียนได้อาหารที่ชอบแล้ว ก็ให้นักเรียนทำการถอดบทเรียนตาม ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และตรงนี้ก็จะเป็นตัวอย่าง ของการถอดบทเรียนมาแล้วนะครับ ถ้าสมมุติว่านักเรียนไม่เข้าใจหรือว่ายังไง ให้นักเรียนย้อนกลับไปดูคลิปวิดีโอที่ครูได้อัดและก็ส่งเอาไว้ใน Google Classroom แล้วนะครับ ก็คือในห้องเรียนของครู ทุกคนจะมีรหัสกันหมดแล้วนะตอนนี้อ่ะคุณครูก็ขอฝาก การนำเสนอหรือว่าการสอนในห้องเรียน อ่าออนไลน์ครั้งนี้ เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ อ่าคุณครูรักนักเรียนทุกคนนะครับ บ๊ายบาย